วันนี้เราเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้กับพี่ๆ ใช่ไหม ใช่ ของหายหรือเปล่าอะไรเงี้ย ของนางตอนนี้คือหายไปหมดเลยจากห้อง เขาแคร์เรามากกว่าที่ที่ you care I หรือเปล่า
เรียน
ก็แคร์ไง
อันนี้เอาไว้ อะไรไว้
ครั้งแรกเหมือนกันนะที่สวยไหม
สวย
เอ้ยใจเย็น
อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดตาก่อนค่ะปิดตากระเป๋าออกอ่ะ
ปิดตาเลย
มามีอันนี้มันไม่ไม่กินฉุนเลยแล้วมันทาดีมากเลย
สวยไหมลูก
ช่วยก็อันเก่าอีกเฮ้ย
เออสวยกับอันเก่าอยู่แล้วสิ ตรงสเปคไหมคะ
ตรงเลย
ตรงสเปคเลยแบบที่เราต้องการเลยนะ
ถ้าอยากจ้างสีชี้ไปเอ่อระบายสีที่บ้านนะคะ จ้างมาได้เลย
ทาสีทาสี
วันละหมื่นหนึ่ง
เด็กๆ ตอนนี้ไปเรียนพิเศษกันอยู่ วันนี้เราเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้กับพี่ๆ คือเรื่องของเรื่องอ่ะ ก็คือว่าลูกๆ เนี่ยเขาก็เริ่มใช้ห้องของเขาซึ่งแบบเป็นห้องเรียนเนี่ยเรียนหนังสือ แล้วเขาก็อยากจะได้สีห้องใหม่ บ้านเราส่วนใหญ่จะติดเป็นวอลเปเปอร์เนาะ แล้ววอลเปเปอร์ก็เริ่มเก่าแล้ว สีวอลเปเปอร์ก็เริ่มเยินแล้ว
สิบกว่าปีแล้วยังไม่เปลี่ยนเลยสิบ
แต่ว่าเราเนี่ยแอบเซอร์ไพรส์ด้วยการที่ไม่ได้บอกอะไรเขาเลย เซอร์ไพรส์กว่าคือให้เขาทาสีเองจ้ะ ใช่ไหม ใช่
อืม
ไม่รู้จะทาได้เปล่า จริงๆวันนี้นัดช่างมาแล้ว แต่ก็คิดๆดูว่า เออ เราลองให้ลูกทาเองดีไหม จะได้แบบเปิดประสบการณ์แบบใหม่ๆ ลองเป็นช่างทาสีดีไหมคะบิงบิง ให้พี่ๆเขาทาสีเองดีไหมบิงซูว่าดีไหม บิงซูช่วยด้วยนะ <laughs> มามีกับเด็กๆอ่ะเราดูโทนกันไว้บ้างละ ก็น่าจะเป็นโทนสีที่แบบอบอุ่นนิดนึง ให้แบบเขานั่งในห้องเรียนเราก็จะรู้สึกแบบสบายตา จะได้แบบเสริมบรรยากาศในห้องเรียนทำให้เด็กๆ ตั้งใจเรียนกันมากขึ้นเนาะ แล้วรอบนี้นะจ๊ะเรื่องของสีที่เราเลือกเนี่ย เราก็เลือกใช้ NipponPaintAirCare คือจริงๆเป็นสีที่เราเคยใช้อยู่แล้ว ก่อนหน้านี้แดดดี้บอกว่าถ้าจะเลือกทาสีในบ้านเนี่ยต้องเลือกที่เป็นยังไงนะ
ที่ทาเสร็จแล้วอยู่ได้เลยบางสีมันทาแล้วมันกินเป็นปีอ่ะ
ก่อนหน้านี้พลอยไม่ได้ทำบ้านไม่อะไรพลอยก็ไม่รู้ว่าการเลือกการอะไรเงี้ยเราต้องใส่ใจต้องดูจริงๆเพราะว่าอย่างสีทาภายในอย่างเงี้ยมันก็มีหลายแบบให้เลือก่
ใช
ที่เขาใส่ใจก็คืออ่าในเรื่องของความสะอาดแล้วก็สุขภาพที่ดีของพวกเราที่อยู่ในบ้านเพราะว่าถ้าเราดมกลิ่นที่แบบเหม็นๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีสารระเหยที่ไม่ดีกับสุขภาพเราด้วย
อันนี้ได้กินซะง่ายมากเลยนะรู้ไหมเยอะกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า
ที่เรามั่นใจเราเลือกตัวเนี้ยเพราะว่าเรามั่นใจว่าเขาเป็นสีที่แคร์เราจริงๆแคร์ยังไงก็คือเขาไม่มีสารระเหยไม่มีกลิ่นฉุนนะและที่สำคัญก็คืออย่างที่แดดดี้บอกว่าสามารถเข้าอยู่ได้เลยไม่ต้องรอพักห้องอะไรใดๆทั้งนั้นนะรุ่นที่เราเลือกเนี่ยคือมั่นใจกว่าเดิมอีกเพราะว่าเขาแคร์เรามากกว่าเดิมนะจ๊ะ I ว่านะเขาแคร์เรามากกว่าที่ที่ you care I หรือเปล่า ก็แคร์ไงแคร์ยังไงก็คือเขาเป็นสีน้ำทาภายในแบบเกรด ultra premium เลย ultra premium ก็คือแบบคือเขายกระดับความแคร์แบบว่าแคร์เราทุกลมหายใจเลยจริงๆ และเขาก็ได้รับมาตรฐานระดับโลก Green Guard Gold Certification รับรองโดยสถาบัน ยู แอล จากประเทศสหรัฐอเมริกาเลย แบบนี้เป็นยังไงคะ
ใช่นะอันนี้หายมากเลยตรงนี้
ตรงสเปคไหมคะ
ตรงเลย
ตรงสเปคเลยแบบที่เราต้องการเลยนะ วันนี้เราก็เลยจะเซอร์ไพรส์เด็กๆกันเดี๋ยวรอเด็กๆกลับมา
เราต้องมาทาทาเองใช่ไหม
ทาเองด้วยค่ะเดี๋ยวให้เด็กๆทา
เออ
ให้เด็กๆทาเองเดี๋ยวดูว่ากลับมาแล้วจะเป็นยังไง
นี่จะได้หาทำอีกแล้ว หาทำไหม
ไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์หรือว่าจะโดนลูกบ่นว่าของหายหรือเปล่าอะไรเงี้ย ของนางตอนนี้คือหายไปหมดเลยจากห้อง เด็กๆกลับมาแล้วจ้ะ มากันแล้วเด็กๆมาแล้วเจอ
มาแล้วเอ้ยมา อ่า
What's going on?
กัน นี่อย่าดีมามีมายืนต้อนรับเลยนะเอ้ยเป็นยังไงคะเรียนเหนื่อยไหมคะ ลูกๆ วันนี้เราจะบอกว่าเรามีเซอร์ไพรส์ให้ลูกๆด้วยค่ะ
เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
เซอร์ไพรส์นะคะ เดี๋ยวลูกๆปิดตาก่อนค่ะปิดตาก่อนค่ะ
ปิดตาเลย
ปิดตากระเป๋าออกอะปิดตาก่อนค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมเซอร์ไพรส์ค่ะ ปิดตาเลยนะคะ
ปิดตาเอามือใส่ตา
อ่ะปิดตาค่ะ ปิดตา
เฮ้ย
ปิดตาห้ามแอบดูนะ
เฮ้ยมานี่เสียงอะไรอ่ะ
โอเคได้แล้ว
ห้ามแอบดู
โอเคถูกแล้วถูกแล้ว เย้ เย้
โอเค ถึงแล้วค่ะ
สี
ลืมตาค่ะ
หายไปหมดเลย
มันหายไปไหน
คือมามีเอาไปบริจาคหมดแล้วลูก
หายมากเลย
ก็คือห้องลูกมันรกมาก มามีกับเดดดี้แบบไม่โอเคเลย ก็เลยแบบว่าเคลียร์ของลูกไปบริจาคหมดแล้ว
สกปรกไงแม่ก็เลยเคลียร์เคลียร์ให้สะอาดโล่งหมดเลย
นี่ยิ่งรกอะหมา อันนี้ยิ่งรกเยอะยิ่งรก
ก็ใครอยากได้สีห้องใหม่นะ ใครบ่นว่าวอลเปเปอร์มันโลกมันเก่าแล้ว อยากได้สีห้องใหม่ เราจะเซอร์ไพรส์ด้วยกัน
สีอะไร
ให้คุณทาสีเอง
สีอะไรก็ได้
ทาสีห้องใหม่เอง โอเคไหมคะ
นี่ค่ะ I have a question.
Yes.
My paper.
Your paper.
It's worth my whole grade now.
โอ้โหเขาห่วงกันบ้านเขานะเขากลัวกันบ้านเขาหายนะแม่เอาไปเก็บไว้ให้ด้วยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเอากลับมาเดี๋ยววันนี้เราจะทาสีกันที่รู้สึกเซอร์ไพรส์คือเซอร์ไพรส์ตรงไหนคะ
ไอ้ชิโน่
ห้องหายหมดเลย
ตรงนี้
ค่ะ เซอร์ไพรส์เพราะว่าตอนนี้ห้องเปลี่ยนไป
ใช่ทุกอย่างหาย
แต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปไปในทางที่สวยขึ้นดีขึ้นเราจะได้สีห้องใหม่กันเลยอ่ะมามีนัดช่างไว้แล้วเดี๋ยวช่างเขากำลังจะเอาสีมาส่งให้เราแล้วก็คือว่าเราได้ให้ช่างเข้ามาแบบลอกวอลเปเปอร์ออกหมดแล้วแล้วก็โป๊แบบว่าปิดเก็บเขาเรียกว่าพื้นผิวเนาะก่อนจะทาสีอะต้องทำให้พื้นผิวผนังเราอะโป๊ให้เรียบร้อย
โอ้มา
เรียบร้อยก่อน
ก่อนแล้วเพื่อความปลอดภัยนะตรงปลั๊กไฟ อะไรที่แบบเป็นสวิตช์เป็นอะไรเงี้ยเราก็จะแบบปิดไว้ใช้ใช้เทปแปะเอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะได้ไม่เลอะเทอะด้วย
มาแต่ มันมีคะแต่สวิตช์ยังใช้ได้อยู่นะคะ
สวิตช์ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมคะเดี๋ยวเด็กๆก็จะได้ทาสีด้วยตัวเองกันเลย
มันมีช่างมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมโอเค
โอ้โห
ยัง
โอ้โห
ครับ
อุปกรณ์มาพร้อมโอ้โหเขาพร้อมกันมากเลยนะแย่งฉกอุปกรณ์จากพี่เลยนะอ่ะขอมามิวางก่อนนะคะนี่
นี่ โชว์โชว์โชว์
NipponPaintAirCare อ่ะเดี๋ยวนี้เปิดเลย
ได้คิ้วสีฟ้าเขียว
นี่ชีวิตก็ยังไม่เคยทาสีเหมือนกันนะเด็กๆรู้จักอุปกรณ์ไหมคะว่าเราต้องทำยังไง อุปกรณ์ในการทา
รู้อันนี้เอาไว้ อะไรไว้
นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่มามีกับเดดี้จะต้องทาสีเรามาลองดูกัน
โอ้
ทำให้พี่แอดเปิดด้วยโอ้โ
โอ้โห
โห
ห
สีสวย
สีสวยไหม
เฮ้ยใจเย็น
อ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะคะ
ต้องคนก่อน
คือก่อนอื่นต้องคนก่อนชิต้าเก่งมากเลยอะ
ต้องคูณสามถึงห้านาทีนะ
อ่าคนประมาณ สามถึงห้า นาทีค่อยๆคนให้เด็กดีคนจะได้ไม่กระเด็นไม่เลอะเทอะ สวยไหมลูก
สวยกว่าอันเก่าอีกเอ้ย
เออสวยกับอันเก่าอยู่แล้วสิ แล้วที่สำคัญก็คือเนี่ยไม่มีกลิ่นเลยชิโน่คือแบบปกติจะจะเซนแรงมากถ้ามีกลิ่น
แฮปปี้มาก
happy ไหมครับ ดีกับลมหายใจลูกไหมลูก ดีกับสุขภาพเนาะ
แต่มันยังมีฝุ่นในห้องนี้อยู่
<laughs> ฝุ่นยังมีสิก็ยังทำไม่เสร็จ เขาเป็นสีทาภายในแบบ ultra premium เลย คือเป็นแบบเกรดแบบดีมากๆ สุดยอดความพรีเมียมเลยนะคะ ตอนนี้นะอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือจะมีเป็นแบบว่าลูกกลิ้งแบบโรโร
แล้วก็
แล้วก็เป็นแปรงที่สามารถ
แต่แกนี่ระบายแล้ว
ปัดปาดได้เลย ระบายเองนะแต่เอาสวยๆนะไปในทิศทางเดียวกันนะคะ
Up and down, up and down,
up and down up and down ใช่ใช่อุ้ยฝีมือดีนะลูกเราอ่ะ
up and down, up and down.
จริงๆเราไม่ต้องจ้างช่างแล้วนะพ่อใช้ลูกเราเนี่ยแหละ
จะ
เนี่ยเด็กๆรู้ไหมว่าสีที่เราทาเนี่ยเขาเรียกว่าสีทาภายในนะลูก คือคนส่วนใหญ่อ่ะจะเข้าใจว่าสีที่เราทาเสร็จแล้วไม่มีกลิ่นคือปลอดภัยแล้ว แต่จริงๆอ่ะมันยังไม่ปลอดภัยนะ
Not really good.
มันอันตรายมากๆเลย เพราะว่ามันมี
Yeah, another person tell I
สารระเหยที่เรียกกัน
Chili!
ว่าวี
I can tell you up, up and down.
โอซี ใช่ไหม วี โอ ซี เนี่ยก็คือมันจะเป็นสารฟอร์มาลดีไฮด์สารระเหยพวกเนี้ยมันจะระเหยง่ายมากๆ พอเราสูดดมเข้าไปใช่ไหมหายใจเข้าไปเอยหรือแบบโดนผิวหนังเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะก่อให้เกิดอันตรายกับเรา บางคนเนี่ยคือแสบจมูกนะ เจ็บคอไอหรือแบบที่โหดที่สุดก็เหมือนที่แดดดี้บอกก็คือทำให้ก่อมะเร็งได้เลย อันตรายมากๆ เราก็เลยแบบใส่ใจสุดๆ แล้วก็เลือกตัวนี้นะคะ NipponPaint AirCare นะจ๊ะเขาแคร์เราจริงๆ แล้วก็ปลอดภัยจริงๆ ถ้าเกิดว่ามีตรามาตรฐานระดับโลกนะ ตรานั้นนะคะก็คือตรา Green Guard Gold Certification ซึ่งทุกถังของ NipponPaint AirCare เนี่ยเขามีแน่นอน
แล้วมันคือตาเกี่ยวกับอะไรหรอ
มันก็คือตาที่แบบเป็นการวัดมาตรฐานการตรวจค่าการปล่อยสารระเหย จากสีหรือว่าจากวัสดุก่อสร้างวัสดุตกแต่งภายในบ้านอะไรเงี้ยลูก คือเขาก็จะตรวจมาแล้วอย่างเข้มงวดเพื่อสุขภาพของเรานะ โดยเขาจะแบ่งออกเป็นสองเลเวล ก็คือจะมีเลเวลแรกเนี่ยจะเป็น Green Guard แบบขั้นมาตรฐาน แต่ว่าของเราที่เราเลือกมากระป๋องนี้นะคะ เป็นแบบเลเวลสอง เลเวลสองเนี่ยก็คือเป็น Green Guard Gold ขั้นสูงเลยลูก มีค่าการระเหยที่แบบต่ำมากๆ ถ้ายิ่งต่ำยิ่งน้อยก็คือยิ่งดีจ้ะ
มามีอันนี้มันไม่มีกลิ่นฉุนเลยแล้วมันทาดีมากเลย
ใช่ไหมคะ Nippon Paint Air Care คือเขาแบบแคร์เขาเรียกว่าแคร์ทุกลมหายใจของทุกคนในครอบครัวจริงๆ แบรนด์เนี้ยบอกเลยว่าเขาเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของเอเชียเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีลิขสิทธิ์เฉพาะจาก Japan ค่ะ Nippon Paint Air Care เนี่ยเขายังมี สาม นวัตกรรมล้ำสมัยมากๆนะคะ อันแรกเลยคือต้อง Air Fresh ค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้อากาศเนี่ยบริสุทธิ์ที่เรียกว่า Active Carbon นะ ซึ่งเขาก็จะดูดซับพวกสารระเหยอย่างฟอร์มาลดีไฮด์อะไรเงี้ย คือที่มันจะทำให้เราระคายเคือง ตาระคายเคืองผิวหนัง แล้วก็ไม่ดีกับสุขภาพเราด้วยนะคะ อันเนี้ยก็จะปลอดภัยไร้สารอันตรายต่อร่างกายเราเลย เป็นแบบ Zero วี โอ ซี จริงๆนะคะ ไร้กลิ่นฉุนแบบที่ชิต้าบอกเลยว่ามันไม่มีกลิ่นเลยจริงๆ แล้วนวัตกรรมข้อที่สองก็คือ Air Anti Anti ในที่นี้นะคะก็คือการยับยั้งไวรัสแล้วก็แบคทีเรียบนผนัง เขาช่วยได้จริงๆนะ คืออย่างเชื้อไวรัสแบบโคโรนา
คุณอะไร
ก็ยับยั้ง
ใต้จริง
ได้ค่ะ เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยี Silver Ion แล้วไม่ใช่แค่โคโรนานะ
โอ้
เชื้อไข้หวัดใหญ่ เอช วัน เอ็น วัน เขาก็สามารถยับยั้งได้
ฮะ เอาไปโลกนี้นะป้าไปเดี๋ยวเนี่ย
สีธรรมดาก็มีที่นุ่งนั่นมันไม่เยอะมากเลย
มันคือความล้ำของเทค้โนโลยีของเขาไงเขาแคร์เราจริง
โอ อาคิดว่าเนี่ยกันกันไฟด้วยป่ะ
ๆ กันไปได้ด้วย
อ่ะ
ข้อที่ สาม ของเขาก็คือ Air Wash เขามีเทคโนโลยี Anti Stain คือเราสามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้มากถึง สองแสน ครั้งเลย
ทาที่ดึงได้ส่งเสียงครั้งเลยนะ
ใช่
โอ้โหอันนี้ไม่ธรรมดา
อย่างที่พ่อบอกไงว่าดีกว่า wallpaper เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เป็น wallpaper อะถ้าเปื้อนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สวยแล้วไม่โอเคแล้วเช็ดล้างทำความสะอาดไม่ได้
ตอนที่พวกเราเคยใช้นะอันนี้ใช้ได้สิบปีก็ยังเปลี่ยนสีนี้เลยมันไม่เปลี่ยนเลยอ่ะสุดยอดเลยคุ้มมาก
คุ้มจริงๆ คุ้มแบบว่าได้ lifetime เลย ตลอดชีวิตเลย
ใช่
สองแสน ครั้งคือเยอะมากนะ ล้างเช็ดทำความสะอาดอะไรได้เต็มที่เลย ยิ่งบ้านที่แบบมีเด็กแบบเราอะ
นี่ดูดูสีนี้ดิ
ผนังเปื้อนอยู่แล้ว
ดูสีนี้ดิ
Mommy, I want to paint my room.
ฮะอยากจะ paint ห้องตัวเองข้างบนด้วยแล้วชิลลี่อะติดลมเหรอลูก ติดลมติดใจเหรอคะ
ใช่
paint เองเลยเหรอคะ
ใช่
คือแบบเขาดีจริงๆด้วยคุณสมบัติด้วยอะไรที่เราเล่าให้ฟังอ่ะมันเป็นอะไรที่ถ้าใส่ใจสุขภาพใส่ใจลมหายใจนะก็ต้องเลือก
อ๋อ
NipponPaint Air Care เลยเพราะว่าเขาแคร์เราจริงๆ
อุ้ยดูดิแห้งแล้วอ่ะ
แห้งไวด้วยเนาะใช่
มันแห้งแล้วอ่ะ
อย่างที่บอกไงว่าคือทาเสร็จปุ๊บคือเข้าอยู่ได้เลย วันนี้ลูกๆได้ทาสีเองครั้งแรกเป็นยังไงคะ
สนุก
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ professional เขามาช่วยเก็บงานให้เราเนาะมามีก็นัดช่างแล้วล่ะเดี๋ยวให้ช่างเขาช่วยเก็บข้างบนให้นะลูก
มาม่า มาม่า professional อยู่แล้ว
โอเค
professional อ๋อบอกว่าชิต้า professional อยู่แล้วเหรอครับต้าจะทำเองใช่ไหมครับเดี๋ยวต้าช่วยช่างก็ได้ลูกเดี๋ยวให้พี่ช่างมาช่วยด้วยเนาะเดี๋ยวเราช่วยกันทาให้เสร็จไวๆเลยลูกเดี๋ยววันพรุ่งนี้เด็กๆก็ใช้ห้องเรียนได้เลย
ใครอยากจ้างสีชี้ไปเอ่อระบายสีที่บ้านนะคะ จ้างมาได้เลย
ทาสีทา
วันละหมื่นหนึ่ง Uh, You need to still make it smooth.
เขาไม่เรียกว่าทาแล้วเขาเรียกว่าละเลงแล้วลูก
Guys, get started. She the one butterfly.
เป็น butterfly แล้วมี butterfly ด้วยตอนนี้
เฮ้ย Princess is
นี่คนนี้
โอ้ยเป็นหัวใจด้วยชิลินทำเป็นหัวใจ
มามาดูมา
แล้วดูเด็กๆค่ะตอนนี้ห้องเราก็ทาสีเสร็จแล้
เสร็จแล้ว
ว เป็นยังไงบ้างลูกอ่ะบิงซูกลับเข้าห้องได้แล้วโอ้โหสีสวยมากเลยเนาะแล้วก็คือไม่มีกลิ่นเลยจริงๆ
ไม่มีกลิ่นดูดิเดี๋ยวเราปีหน้าต่างนะปีหน้าต่างทุกอย่างแล้วนะหมาก็อยู่ได้แล้วนะ
เด็กๆชอบไหม ใช่ก็ ใช้ได้เลย
เออ
เดี๋ยวก็คือขนโต๊ะเรียนลูกๆเข้ามาวันนี้ลูกก็ใช้ห้องได้เลยลูกทุกอย่างที่เราสองคนเลือกเนี่ยเราก็เลือกสิ่งที่มันดีที่สุดสำ สำหรับลูกๆเราจริงๆเนาะ เพราะว่าลูกๆเนี่ยก็คือลมหายใจของ daddy มามีนะรู้ไหม แล้วทุกๆลมหายใจของเราเนี่ยก็จะต้อง
ปลอดภัย
เออ ต้อง safe safe กันทั้งครอบครัวเลย
เออ ใช่แล้วเลือกที่สีที่ดีที่สุดให้กับเราอันนี้
ใช่แล้ว
นี้
เห็นได้เลย
ค่ะ
สีนี้มันสวยมากที่ happy มาก
อยู่
happy ไหม
อยู่ลองเอาเอาเคสมาใส่แล้วก็เช็ดอย่างนี้
เออ
เออไปเร็ว
ว่าเขาแบบสามารถล้างได้เช็ดได้จริงไหมใช่ไหม
ใช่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 เจอ
คือปลอดภัยเนี่ยไม่ใช่ปลอดภัยแค่คนนะ สัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักของเราเนี่ยน้องบิงซูพิกเซลเนี่ย
นี่ สบายเลยนี่นอนเลย
ก็ต้องปลอดภัยแล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วย เดี๋ยวเรามาลองดู ทาสีเพิ่งเสร็จใหม่ๆนะเดี๋ยวนี้บอกว่าเดี๋ยวเราลองดูซิว่าถ้าลูกทำเลอะ มีแบบซอสมะเขือเทศหรือมีทำห้องเลอะอะ
แล้วถ้าเกิดมีเครปอะ
เช็ดออกได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูซิว่าถ้าเด็กทำเลอะบางทีเด็กๆอ่ะเขาก็จะชอบทำผนังเลอะเนี่ยแหละ
มาแล้ว
เนี่ยที่เราบอกว่าเช็ดได้ล้างได้ถึง สองแสน ครั้งอ่ะเดี๋ยวเรามา test กันดูว่าเป็นยังไง
มามีดูสิ มามีปีนได้ด้วย
ปีนได้ด้วยเหรอคะ ปีนยังไงคะ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเรามา test ดูนะ
นี่ก็
เด็กๆทำทำเลอะ
โอ้ อะตายแล้วแล้วยังไงดีจะเช็ดใช่ไหมดูเช็ดนะ
ไม่เลอะเยอะๆหน่อยสิอย่างนี้ไม่เห็นมั้ง เนี่ยเวลาเลอะใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะทำเลอะอย่างนี้
โอเคเดี๋ยวเช็ดนะดูดิ สะอาดเลย
โอ้
เห็นยัง
จริง
นี่ มันเช็ดได้หมดเลยดูดิ
ล้างออกเช็ดออกได้เลยจ้า
เออ
คือ NipponPaint AirCare เนี่ย เป็นสีน้ำภายในที่แบบว่า ultra premium จริงๆ เขาใส่ใจสุขภาพของพวกเรามากขึ้น แคร์เรามากขึ้นจริงๆนะ คือเป็นการแบบยกระดับความแคร์ เป็นสีที่แคร์ทุกคนแคร์ทุกลมหายใจนะคะ แล้วเขาก็ได้รับมาตรฐานแบบว่าระดับโลกเลยนะ Green Guard Gold Certification อันนี้คือรับรองโดยสถาบัน ยู แอล จากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ คืออากาศดีๆในบ้านของเราเนี่ยสะอาด แล้วเราก็จะห่างไกลสารระเหย สุขภาพของพวกเราก็จะดีขึ้นนะ สูดลมหายใจกันได้อย่างเต็มปอดไปเลย
อ่าโอเค ลงทำนะสำหรับใครสีบ้างไม่ได้ทานะไปหลายปีแล้วลงลงทำดีสนุกดีเพราะดูสวยดูใหม่เลยอ่ะห้องใหม่เลย
ใช่ ถ้าใครอยากจะทาสีดีๆแบบเรานะคะ ก็อย่าลืม NipponPaint AirCare นะจ๊ะ สามารถหาซื้อกันได้เลยง่ายๆที่ร้าน
ทั่วประเทศ
Modern Trade ชั้นนำทั่วประเทศนะจ๊ะ หรือว่าตัวแทนจำหน่าย Nippon Paint ทั่วประเทศเลย หรือจะสอบถามข้อมูลได้เลย เขามี Facebook นี่ เดี๋ยวขึ้นให้เลย มี ไลน์ แอดด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีเบอร์โทรค่ะ ตามนี้เลย ติดต่อกันได้เลยขอบอกว่าเรา love มากๆ เด็กๆก็ happy มากๆนะคะ happy ไหมคะลูก
Happy
รับรองนะคะว่าถ้าเลือก NipponPaint AirCare จะต้อง happy แล้วก็ได้สีสวยๆเหมือนบ้านเราแน่นอนเลยจ้า
และอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe
กดติดตามครับบ๊ายบาย
ต้องเล่นใหญ่เบอร์นี้มามีมามีชิดจัน
มามีมามี
ครอบครัวเรา happy ไปไหนก็ไปด้วยกัน
Happy happy
Welcome to the show oh oh แล้วคุณน่ะพร้อมหรือเปล่าไม่ได้โมโมโม Ready set go
บ๊ายบาย